เราหันไปดูคนเกิดปีลิง ความแข็งแกร่ง ความกระตือรือร้น ความไม่ยอมแพ้ใคร เกิดขึ้นกับตัวคุณเอง อยากเอาชนะ ลุกล้าวขึ้นมา แม่คอย ลูกใจเย็นๆนะ ไอ้ดาวตัวนี้มาเตือน อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ วางแผนให้เรียบร้อยนะก่อนที่จะบุกก่อนที่จะ ไม่อะไรทั้งสิ้นอยู่ทำให้คุณทุกอย่าง กำลังหมุนนะมันติดขัด แม่จะผลักดันแต่คุณรู้สึกว่าไม่พอไม่พูดจาไม่เพราะอะไรทำนองนี้นะครับ ติดขัดหมุนเงินไม่ทัน ต้องทำงานเป็นทีม อย่าโดดเดี่ยวเป็นอันขาด ประสานงานให้ดีความมีชื่อเสียงของคุณจะก่อเกิดและสำเร็จขึ้นได้ นี่ ทั้งทายและแนะนำด้วยนะครับ เรามาต่อสำหรับคนเกิดปีไก่ ความเป็นกันเองกับคนมากขึ้น ความคิดความอ่านคุณก็กว้างไกลขึ้น อยากจะคิดอยากจะวางแผนเขาเรียกว่าออกนอกกรอบ แต่นอกกรอบในทางที่ดีนะครับ ทำให้คุณอย่าโลภมาก อะไรที่มานะอย่าโลภมาก ประกันคนไม่ได้อยู่แล้ว ดวงนี้ประกันคนไม่ได้ดู ให้ระวังใส่ร้าย โดนเสียบข้างหลังเขาเรียกว่าโดนแทงหักหลัง มีโอกาสย้ายถิ่นฐานบ้านเกิด มีโอกาสย้ายห้องย้ายอะไรตำแหน่งต่างๆ ย้ายไปแล้วดีขึ้น นั่นคนเกิดปีไก่นะครับ ผมมาต่อนิดๆครับสำหรับคนเกิดปีหมา ปีหมานั้นเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ดุดัน รู้ทั้งรู้ว่าถูกชง รู้ทั้งรู้ว่ากูไปต่อสู้กับเรื่องของกฎหมาย ไม่ยอมแพ้ก็ยังไม่ยอมเนี่ยครับ ต้องยอมครับ คนเกิดปีหมาปีนี้ถูกชง แล้วเดือนนี้นะครับ ไปเจอไอ้พวกลูกยุ สู้ได้เห็นไหมกลับมาแล้ว <laughs> ให้ระวัง ฉะนั้นเดือนนี้หมาจะเจออุปสรรค ปิดปาก ปิดหู ปิดตาซะบ้าง นะถึงจะคนมาด่าทำให้เสียชื่อ ก็ต้องอดทนยอม เพราะเสียสตังค์อยู่แน่ ตังค์ที่ได้อย่างง่ายนะครับ ยอมเสียที่บ้าง ทุกอย่างจะราบรื่นขึ้น เรามาดูสุดท้ายสำหรับคนเกิดปีหมูครับ ความคิดเริ่มกระจัดกระจายกว้างไกลยิ่งขึ้น ทำให้วิชาการของคุณนั้นโดดเด่นมาก แต่ไปกระทบกับตัวความรับผิดชอบ หมูจริงๆแล้วเป็นคนที่ปล่อยสบายเกินไป เจองานหนักมักจะกลัว แต่ตอนนี้ งานหนักครับ เหมาะสำหรับเป็นครูบาอาจารย์การเรียนการสอนจะโดดเด่นยิ่งขึ้น ชีวิตคู่จะมีปัญหานะครับ ขาดตัวเชื่อมคำว่าขาดตัวเชื่อมสำหรับคนที่ทำนายดวงเก่งๆนะครับเดือนนี้เป็นเดือนแพะ หมูกับแพะถ้าไม่มีกระต่ายทุกอย่างจะไม่ราบรื่นเขาเรียกว่าปัวสาหะเกิดขึ้น อย่าขยายงานที่ทำอยู่ ต้องทู่ซีที่ทำอยู่ไปก่อนอย่าเปลี่ยนงานหรือทำอะไรจะราบรื่นยิ่งขึ้น นี่คือทั้ง12ปีเกิดในเดือนกรกฎาคมนี้ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่าประมาทเมืองไทยเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนก่อน เงินสามารถซื้อได้ทุกอย่าง ขอมีความสุขทุกคนสวัสดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ